โค้ชครับ ดุจังดุจัง
อ๋อไม่ครับก็ต้องยกเครดิตให้กับเด็กๆผมว่าเรา เราเห็นปราการเขาเล่นตลอดแล้วเราก็ทำกันบ้านว่าตัวไหนที่เขาทำผลงานได้ดีเราต้องปิดจุด แข่งเขาตรงนั้นนะครับวันนี้เด็กทำกันได้ดีมากก็ต้องยกเครดิตให้กับเด็กๆนะครับก็ยังมีงานหนักต้องทำต่อแต่ว่าสามนัดเล็กสองเก้าแต้มก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับทีมขึ้นมานะครับขอบคุณมาก
พวกเราจะไม่ทิ้งกัน พวกเราจะไม่ทิ้งกัน ร่วมฝ่าฟันสร้างฝันให้มันเป็นจริง จะเหนื่อยจะหนักเท่าไร พวกเราจะไม่ รวบรวมแรงใจ จงสู้สัญญาด้วยหัวใจ จะสู้ไปด้วยกัน